โอเคครับ ทุกคนสวัสดีครับ ทุกคนทางบ้านอ่าอยู่ใน Construction Simulator นะครับผมแฮ่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ก็วิดีโอนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวอ่าตรงนี้เขาเตรียมหินไว้เขาสต็อกหินไว้เตรียมเอาไปเทหน้างานหนึ่งนะครับผมหน้างานนี้ ซึ่งไกลมากๆครับผมเป็นการจะเป็นการวิ่งหินที่ไกลมากๆแล้วก็วิ่งหินที่สดนะครับผม เดี๋ยววิดีโอนี้เราก็จะมาอยู่กับ Caterpillar นะครับผมก็คืองานเนี่ยมันออกช้านะครับผมเพราะฉะนั้นวิดีโอนี้ผมจะโยนเอาครับผมไป วิดีโอนี้ไม่มีรถดำครับดูกันเพลินๆไปเลยครับท่านผู้ชมครับไปครับผมเริ่มครับ เอาว่าไปครับผมเอ้ยว่าไป อึ๊บว่าไปจะได้มาเอาหินมาเทบดอัดสักที ว่าไป ปื๊บเพราะว่าเราได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับทุกคนมันมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วถ้าจบในวิดีโอนี้ได้ผมก็อาจจะจบเลยนะครับผม ผมก็อยากจะจบเลยนะครับทุกคน นี่ครับ ไม่มีรถดำนะวิดีโอนี้นะไม่มีนะ ไม่มีนะโยนอย่างเดียวครับผม รถดำเนี่ยที่ผมเอามานี่ก็คือเอามาเพื่อให้แบบว่า งานมันดูแบบว่าแปลกแล้วก็ดูหลากหลายอ่ะท่านผู้ชมตามจริงเราจะโยนแบบนี้ก็ได้ นะครับผม นี่ ปึ๊บนี่ ว่ากันไปครับผม ปึ๊บนี่ ว่าไปครับว่าไป อืออือ อื้อหือ ดินมันค่อนข้างที่จะนุ่มนะครับผมเพราะว่า เราอยู่ริมทะเลนะครับทุกคน อื้อหือ ดินนุ่มซา โอ้ยมันเหมือนเราขุดจริงๆอ่ะถ้าเราได้ขับจอยนี้มันเหมือนเราขับรถขุดจริงๆเลยท่านผู้ชม นี่มันเหมือนเราขับรถขุดจริงๆเลย แล้วแล้วแล้วคือมันตามมือมากอ่ะ control อะไรเนี่ยตามมือมากนะครับผม ไม่มันมันไม่หน่วงมือเหมือนเกมฟาร์มสิบเก้านะครับทุกคน ตามมือแบบตามมือเป๊ะๆเลยอะโยกเป็นโยกอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโยกให้ดูเดี๋ยวโยกให้ดูอ่ะโยกให้ดูนะ นี่โยกเบาไปเบาโยกเบาไปเบาโยกหนัก โยกหนักไปหนักอ่ะดึง เห็นไหมโยกหนักไปหนักครับผมดึงเบามาเบาครับเนี่ยเห็นไหม อ่ะยกยก อ่าเห็นไหมแต่นิดแต่นิดเดียวคือไปเลยอ่ะเห็นไหม เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมโอ้โหชิวครับผม มาเดี๋ยวทำคลิปสอนขับแมคโครสักหน่อยหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวทำคลิปเอ่อวิดีโอหน้าเดี๋ยวทำคลิปสอนขับแมคโครนะครับผมอ่า โอเคนะทุกคนนะวิดีโอหน้าวิดีโอหน้า ก็เคยมีคอมเมนต์อยู่แหละนะครับผม สอนขับแมคโครหน่อย โอเคเดี๋ยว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 สอนในวิดีโอหน้าเลยนะครับ วิดีโอนี้ทำงานไปก่อน อือ อือโอ้โหโอ้โห เอ้ย ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย <laughs> ยังไม่ได้เปิดดูเลยนะครับผม ยังไม่ได้เปิดดูเลย ปึ๊บนี่ครับผม ปั๊บโอเคเลยจุดจั่วกันเลย โยนไปครับผมโยนไป อุ้ยดึงมาดึงมาดึงมานี่ครับผม ชิวสบายสบายครับทุกคนครับ อึ๊บอือหือ ไม่รู้ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะเอาไปก่อนนะผมเอาไปก่อน เอาไปก่อน มุมมองภายนอกหน่อย อึ๊บ นี่ เฮ้ยว่าไปแม่งโคตรเร็วอ่ะ งานออกโคตรเร็วอ่ะพวกกี้ใหญ่ๆอ่ะท่านผู้ชม งานออกเร็วมากบอกเลยอ่ะเดี๋ยวเราแวะมาดูหน่อยครับว่างานตอนนี้มันได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับผมกดมาตรงนี้ เจ็ดสิบสามโอ้โห อีกยาวไกลจ้า อีกยาวไกลจ้าอีกยาวไกลจ้าเฮ้ย ยาวไกลจัดเลยโอเค มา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 ว่ากันไปครับผมว่ากันไป ว่ากันไปว่ากันไป อึ๊บนี่อืดอ่ะเจ็ดสิบสามก็เร็วอยู่เนาะตอนแรกมันหกสิบเอง อืมเราตักแป๊บเดียวเราได้เจ็ดสิบสามแล้วถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับผม ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีถือว่าเป็นเรื่องที่ดี นี่ อืดโอเค นี่คลิปนี้มีแต่รถขุดนะครับผมดูกันไปเพลินๆเลยท่านผู้ชม ดูกันไปเพลินๆ นะดูการขับนะครับผมขับแบบสมจริงนะครับทุกคนเหมือนเราได้นั่งดูกัน นั่งดูการขับรถไปด้วยอ่ะ คันนี้บุ้งกี่ประมาณ น่าจะประมาณสามคิวเลยนะท่านผู้ชม สองสามคิวอ่ะอ่าเพราะว่ามันเป็นสามสี่เก้าเอฟมันรถขุดห้าสิบตันนะครับผม มันก็เลยงานก็เลยออกเร็วนะครับ แล้วรถมันเร็วด้วยประเด็นอะ ฟืดอื้อหือรถมันเร็วด้วย ประเด็นอะ อืดนี่แหละนี่แหละ หืมดูมันตักมาดิแม่งแบบ แรงมากๆอะไม่มีหวั่นอะ ไปครับถอย ว่าไปครับผมนี่ ไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะตักอย่างเดียวครับผม เฮ้ยไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วตักอย่างเดียวละผมอะ ลำอย่างเดียวครับนี่ทำงานอย่างเดียวครับผม ลำไม่ทำงานอย่างเดียวโอ้โห ลำไม่ทำครับทำงานอย่างเดียวนี่ เฮ้ย เฮ้ยไม่โดน บางทีเราก็รีบเกินเนาะ โอ้โหจม รีบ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 ตักรีบตักให้หมดรีบตักให้หมด เฮ้ย จวดครับผมจวดเออดึงมา เย่ว่าไปครับผมนี่ว่าไป ถอยครับเอ้ยตรงนี้รู้รู้สึกว่าจะเป็น slope ขึ้นนี่หว่าเนี่ย รู้สึกว่าจะเป็น slope ขึ้นนะเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย ใช่ปะใช่ดิ ใช่ปะนี่ไงใช่จริงๆด้วยท่านผู้ชม เออ slope จริงๆว่ะ เอาให้จบไปเลยไหม ไม่จบอะเอาสิบนาทีพอนะครับผม เดี๋ยววิดีโอหน้าจะพาสอนขับรถขุดแล้วแล้วพาสอนตั้งจอยนะครับผม อ่ะ ว่าไปฮะ เออว่าไป ว่าจะทำนานแล้วไม่ได้ทำสักที เราตักซ้ายเราเทซ้ายครับผมตักขวาเทขวานะครับทุกคนจะได้เร็ว ไม่จำเป็นต้องตักละเอียดครับถ้างานมันไม่เสร็จค่อยมาเก็บกันทีหลังได้นะครับผม แต่ถ้างานเสร็จก็เสร็จไป อะไรวะเนี่ย น้ำมันหมดแล้ว <laughs> น้ำมันหมดเฉย หมดก็ช่างมันดิเออหมดก็เรื่องของน้ำมันดิอะไรวะ นี่มันเรื่องของผมเออ โอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้าแล้วกันนะ มันก็จบแล้วแหละน่าจะจบในวิดีโอหน้านะครับผม เดี๋ยววิดีโอหน้าพา สอนตั้งจอยแล้วก็สอนขับด้วยนะครับผมมีคนขอมานานแล้วแหละผมไม่ได้ทำสวัสดีครับ